ท่านมาอยู่นี่
ตามกฎหมาย นะครับ
ก็โอ้อย่างน้อยก็ขอบพระคุณเนาะคุณเนาะเนี่ย ขอบคุณมากๆครับ
ไปช่วยกันแก้ ให้เขา เติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพนะครับ ครับผมก็
ก็
เชิญ
ในนามของวิไลในนามของสถานศึกษา
ของท่านผู้อำนวยการ วิทยาการอาชีพนะครับพร้อมคณะครูแล้วก็แม่ที่มองเห็น ปัญหา ในเรื่องนี้นะครับแล้วก็
อันไหนดีไม่ดี อันไหนควร จะทำตามนะครับ ดีทำตามเขา นะครับไม่ดี เลิก โทษโกรธเคืองน้องเขานะครับคือ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะโมโหนะครับมีความโมโหมาในที่เจ้าที่ตำรวจอาจจะเข้าไปอยู่ที่รถเขา ก็ พยายามเข้าใจน้องผมเข้าใจน้องอยู่นะ แต่ ในบางครั้งบางคราวมันก็ ดูแล้วมันก็รุนแรงไป แต่ถ้าจะไม่ให้ตำรวจดำเนินการอะไรมันก็คงไม่ได้หรอกน้องอาจจะไม่รู้สำนึก นะครับอาจจะไม่รู้สำนึกก็ได้ ดำเนินการตามกฎหมายนะครับ ก็ไม่ได้ตกตัวนะครับก็ขอฝากน้องไว้ว่า ต่อไปนี้ก็อย่า ประพฤติ อย่างนั้นอีกนะครับก็อยากให้ตั้งใจเล่าเรียนนะครับ มาฝึกอาชีพนะครับ เตรียมการอาชีพฝึกอาชีพมีอาชีพมีความรู้ติดตัวจะได้สร้างรายได้นะครับเลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เฒ่าแก่ชราแล้วนะครับ ก็ฝากน้องนะครับฝากทุกท่านนะ ได้ นำไป ปฏิบัตินะครับ
ผมมาอะไร
วันนี้พาน้องนักเรียนมาทำอะไร
คือมาขอขมาทำชั่วที่ เรามีตำรวจกับวิไลเป็นเครือข่ายกันอยู่แล้วครับท่าน ก็ พูดคุย สร้างเครือข่ายร่วมกันทุกกิจกรรมเราจะร่วมกันอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ บางครั้งบางอย่างเนาะ มันบอกไม่ได้ นะครับว่าเด็กวัยรุ่นนะครับมันจะอาจจะอารมณ์ชั่ววูบ นะฮะหรือความคิดยังไม่ถึงนะครับ ก็เกิดเหตุตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีคลิปออกไปตอนนี้ก็ยังสืบหาอยู่ว่าใครเป็นคนปล่อยคลิปตรงนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
บางอย่างเนาะเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะมันก็ฝาก สื่อมวลชนด้วยก็แล้วกันนะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับถามว่าลงได้ไหมลงได้แต่บางครั้งผลเสียมันจะตามมาอีกเยอะนะครับเพราะนั้นก็ฝากด้วยนะครับเมื่อกี้ท่านนะเรียนเพิ่งเข้าเรียนนะ
น้องเขาเรียนชั้นไหนฮะ น้องเขาเรียนชั้นไหน อ๋อ
เพิ่งได้ 9 สัปดาห์นะครับ
ครับ อ๋อยังไม่รู้นิสัยใจคอยังไม่รู้ใจคอนิสัยใจคอเขา
แล้วเรียนออนไลน์ด้วยครับตอนนี้ ยัง ไม่รู้
ครับ
เพราะ ไอ้ตรงนี้มันออนไลน์ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะ
ครับ
วิไลสถานศึกษาไม่ได้เจอเด็ก
ครับ
ยังไม่ได้อบรมคุณธรรมจริยธรรมตามหลักแล้วเราเข้าไปเด็กใหม่ต้องอบรมคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
เชิญตำรวจไปเชิญพระไปเพื่อที่อบรมกล่อมเกลาตรงนี้แต่เราก็สอน ให้ครูสอนออนไลน์ครับตอนนี้
ครับ
สถานศึกษาของเราทั่วประเทศเหมือนกัน
เมื่อตอนนี้ได้พูดคุยกับน้องเขาบ้างไหมครับว่า
ก็คุยเมื่อคืนก็โทรคุยกับท่านผู้ปกครองอยู่ผู้
ทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้
ครับ
ปกครองก็เด็กนั้นไม่มีพ่อ
อืมพ่อเสีย
มีแม่เลี้ยงเดี่ยว
พ่อเสีย
พ่อเสียตั้งแต่ป.2 เด็กตอนนี้ก็
อ๋อ
ไม่มีรายได้แม่ก็ไม่มีรายได้ที่ดินก็ไม่มี
อ๋อ ครับ
มีแต่ที่อยู่เฉยๆอยู่กับตากับยายแค่นั้นเองรายได้ก็ไม่มีตอนนี้
อืม ครับ อืม
นะครับ
ได้กล่าวตักเตือนเด็กอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ เด็ก ในยะจริงๆเด็กนั้นจิตสำนึกดีอยู่ครับ
ครับ
เป็นคนที่ดูดีเรียบร้อยอยู่ตั้งใจเรียนครับส่งงานครบ วันนั้นก็คือส่งงานครบเสร็จแล้วขออนุญาตครูเพื่อที่จะมาตัดผม
ครับ
เพื่อจะให้ดูดี
วัน เกิดเหตุใช่ไหมฮะ
แล้วก็ไม่มีเงินด้วย นะครับพอดีก็ตำรวจสายตรวจมาแค่นั้นเอง
อืม ครับท่าน
นะครับเป็นตัวเล็กๆที่เกิดขึ้นแค่นั้นเอง
ครับ ท่านผอ.มีอะไรจะฝากถึงน้องๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ
ก็ช่วยกันดูแลฮะทุกส่วนนะครับไม่ใช่ว่าจะให้สถานศึกษาดูแลอย่างเดียวผู้ปกครองด้วยสังคมด้วยนะชุมชนด้วยเพราะนั้นถ้าจะโยนให้สถานศึกษาอย่างเดียวไม่ได้นะครับสถานศึกษา จะกล่อมเกลาในเรื่องของทักษะในเรื่องของวิชาการในเรื่องของวิชาชีพนะครับแล้วก็อบรมในเรื่องของคุณธรรม บางส่วนเท่านั้นเองนะแต่กลับบ้านนะครับก็ต้องช่วยกันทั้งชุมชนด้วยนะก็ฝากผู้ปกครองนะแล้วก็ชุมชนนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับนะก็ ช่วยหันมาดูเด็ก หันมาดูเยาวชนด้วย
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าทิ้งภาระให้กับสถานศึกษาอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจขอบคุณนะครับที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันขอบคุณมากครับ
ครับ ลองเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นจากอะไรเรื่องราวเป็นยังไงครับ
คือ นะครับเหตุเกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2564 เวลาประมาณ 14 นาฬิกานะครับ สายตรวจรถจักรยานยนต์ ได้ ออกตรวจป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในพื้นที่ นะครับเมื่อไปถึงที่เกิดเหตุแล้วก็ไปพบกลุ่มวัยรุ่นนะครับรวมตัวกันนะครับ รวมตัวกัน เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไป ไปจะเข้าไป ป้องปรามปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นได้แตกตื่นแยกย้ายกันหลบหนี นะครับ แล้วก็ สามารถตรวจยึดรถ ของน้องเขาได้ ซึ่งรถนั้นอ่ะมันไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน อุปกรณ์ส่วนควบนะครับอุปกรณ์ส่วนควบเนี่ย ไม่ครบแล้วก็ ดัดแปลงสภาพนะครับ แล้วก็ เจ้าที่ขอดูสำเนา คู่มือรถก็ไม่สามารถนำมาให้เจ้าหน้าที่ดูได้ ก็ได้เชิญน้องมาที่สภ.พร้อมกับ นำรถมาที่สภ.เพื่อทำการ บันทึกตรวจยึดรถ แต่น้อง เขาไม่ให้ความร่วมมือ นะครับไม่ให้ความร่วมมือแต่อย่างใด ได้แต่กับเสียงด่าทอมานะครับ เสียงด่าพูดจาไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ พูดจาหยาบคายนะครับ ก็ เจ้าที่สายตรวจก็ได้วิทยุเรียกผมมาให้ มาพูดคุยกับน้องนะครับ เมื่อผมมาถึงผมก็ได้พูดจากับน้องดีๆนะครับ ว่าน้อง ทำไมไม่ให้ความร่วมมือ กับเจ้าที่เขาเรื่องจะได้จบๆไป แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ คำพูดไม่ดีนะครับด่านะครับพูดจาหยาบคาย กับเจ้าที่ นะครับ ซึ่งผมได้เตือนน้อง แล้วว่าน้องถ้าพูดแบบนี้เป็นการ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะซึ่งเป็นความผิดนะแต่น้องเขาก็ไม่ฟัง เหมือนกับ สิ่งที่ผมบอกไปเหมือนกับเป็นการ กระตุ้นให้น้อง
เยอะยุเหมือนกันนะเนาะ
นะครับกระตุ้นให้น้องได้ก้าวร้าวยิ่งขึ้นนะครับครับ
อ่า เราก็เอาแจ้งข้อหาอะไรเขาไหมฮะ
ใน วันนั้นผมก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไป3ข้อกล่าวหานะครับ
ครับ
ครับผม ครับ
มีอะไรไหมฮะ
มี
เป็น
ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ครับ
ซึ่งได้กระทำตามหน้าที่หรือเขาได้ กระทำตามหน้าที่
ครับ
ครับผมแล้วก็ ข้อหาที่2ข้อหา ไม่ยอมบอก เมื่อเจ้าที่ถามไม่ยอมบอกชื่อที่อยู่หรือบอกชื่อที่อยู่เป็นเท็จ
อ่า
ครับ ก็ข้อหาที่3เป็นพรบ บัตรประจำตัวประชาชน
ไม่พบ
ครับไม่พกบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่เรียกตรวจ
อืม
ครับผม
อืม แล้วก็ส่วนรถมีความผิดไหมฮะรถ
รถก็ได้ทำการตรวจยึดครับ
อุปกรณ์ส่วน อืม
ได้ทำตอนตรวจยึดมีความผิดอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนแล้วตรวจยึดเพื่อตรวจสอบ
อุปกรณ์ส่วนควบไม่พบเนาะไม่ติดอืม
ครับผม ครับ